คำว่าหนีห่าว ดูเหมือนจะเป็นคำทักทายภาษาจีนที่เป็นมิตร แล้วก็ไม่น่ามีพิษมีภัย เพราะว่าใครก็ใช้กันถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ผิดบริบทแล้วล่ะก็ มันอาจจะทำให้เกิดประเด็นดราม่าต่างๆ เหมือนกรณีที่คุณทรายสกอต โดนอยู่ในขณะนี้นะครับ แน่นอนครับทำให้เป็นไวรัลทั้งในประเทศไทยและนอกประเทศไทย มีความคิดเห็นแตกเป็นสองฝ่ายนะครับต่างๆ นานา วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้าใครได้มาต่างประเทศหรือได้เจอกับฝรั่งหรือคนต่างชาติเนี่ยนะครับ แน่นอนอาจจะมีบางคนหรือหลายคนด้วยซ้ำไปที่จะโดนเหยียดเชื้อชาตินะฮะ และถ้าเราเจอกรณีแบบนี้ เราควรจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คำว่าหนีห่าวเนี่ยครับ ต้องบอกว่าถ้าใครเรียนภาษาจีนคำนี้มันก็จะเป็นคำแรก ๆ ที่เรารู้จัก เพราะว่ามันใช้ทักทายสวัสดีทุกคนนะครับ คำว่าหนีนี่ก็คือแปลว่าคุณนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสองคำนะ สมัยก่อนผมก็เคยดูภาษาจีนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยรู้มาบ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยในคำว่าหนีเนี่ยมัน มาจากคำว่าคนนะครับเหรินนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เอามาประกอบกันก็คือเป็นคำว่าเออมันเป็นเสียงชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมถามครูมานะสมัยก่อน ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมีตัวอักษรจีนเขียนอะไรแปลกๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนตัวอักษรตัวเดียว แต่มันเหมือนเป็นการเอาอักษรมาประกอบกันสองตัวก็เลยรู้ที่มานะครับ ส่วนคำว่าหาวที่แปลว่าดี ก็มีอีกสองตัวประกอบกันเหมือนกันนะครับ ตัวแรกก็คือคำว่าหนีซึ่งแปลว่าผู้หญิงนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าจือซึ่งแปลว่า เด็กผู้ชายนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยมันคำว่าห่าวที่แปลว่าดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเติมเต็มครอบครัว คุณมีผู้หญิงก็ต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต้องเป็นลูกชายซะด้วยนะฮะเพื่อที่จะ ทำให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ดังนั้นโดยรวมๆแล้วคำว่าหนีห่าวจริงๆ ต้องบอกว่ามันก็เป็นการ ทักทายถามสารทุกข์สุขดีว่าเออคุณสบายดีหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ แต่มันเป็นภาษาใหม่ เพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ใช้คำพวกนี้กัน เขาจะถามคนจีนสมัยก่อนจะถามว่าคุณกินข้าวหรือยังนะครับ เออใช่ไหมฮะ เพราะว่าน่าจะเป็นเหตุผลเนื่องจากสมัยก่อนนะเขา ข้าวยากหมากแพงนะครับ แล้วอยู่ในยุคสงครามต่างๆ ข้าวหายากนะครับ อิ่มท้องมันก็เป็นสิ่งที่คนเขา กังวลกันว่าไอ้วันนี้จะได้กินหรือเปล่า ก็เลยมีการทักทายในสมัยก่อนว่าคุณกินข้าวยังนะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยในครอบครัวผมก็มีการถามจากอาม่าผมเนี่ยแหละเออมาถึงก็ถามเลยกินข้าวยังเออเราก็งงว่าจะถามเราทำไมกินข้าวหรือยังนะเออแต่ว่านั่นก็คือที่มา คำคำนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ ตั้งแต่ตอนโควิดมันเกิดขึ้นมาบนโลกนี้นะครับคำคำนี้ มันถูกนำไปผูกกับคนจีนและประเทศจีน และตอนนั้นครับถ้าใครยังจำได้ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีโควิด กำเนิดมาเป็นประเทศประเทศแรกบนโลกนี้ และ ตอนนั้นที่อเมริกาก็มีการล้อคนจีนว่าเฮ้ย China Virus โควิดเนี่ยมันเป็นไวรัสจากประเทศจีนมันเป็นประเทศที่แบบปล่อยไวรัสออกมานะครับคุณคนจีนคุณกลับบ้านไปเลยนะครับอ่านะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการที่คำว่าหนีห่าวเนี่ยถ้าเราไปใช้ในบริบทที่ไม่ถูกต้องมันจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรงเป็นการแบ่งออกไปเลยว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะครับแล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับคือตอนแรกเนี่ย มัน มีปัญหากับคนจีนอย่างเดียวนะครับ คำว่าหนีห่าวเนี่ยหรือ China Virus Chinese Virus เนี่ยที่เขาพูดกัน แต่ต่อมาครับต้องเข้าใจว่า คนฝรั่งอ่ะเขาบางทีแยกคนเอเชียไม่ออก นะครับเขาก็เหมารวมไปเลยว่าทุกคนที่ผมดำแบบเนี้ยนะฮะหน้าตาตี๋ๆอย่างเงี้ยคนจีนทุกคน นะครับเขาไม่ได้แยกหรอกมีไทยมีเวียดนามมีพม่ามีอะไรเยอะแยะนะครับเขาก็รวมเหมาหมดว่าไอ้นี่พวกนี้คนจีนนะดังนั้นก็เกิดกระแส Asian Hate เกลียดคนเอเชียขึ้นมาที่อเมริกา แล้วพอ ฝรั่งที่เขาต้องการเหยียดเนี่ยนะครับเขามาเจอพวกเราเนี่ย เขาก็จะยิ้มยิ้มหัวเราะหนีห่าวเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นการ การล้ออะนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า mock นะครับพวกเนี้ยล้อ อืมมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจเวลาได้ยินคำว่าหนีห่าวนะครับ อย่างกรณีของคุณทรายเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมไม่ได้เห็นบริบททั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่จากการที่ตามไปดูคลิปหลายๆคลิปนะครับก็จะเจอได้ว่า มีคนต่างชาตินะครับคาดว่าน่าจะเป็นชาวรัสเซียผู้ชายนะครับก็ได้พูดคำว่าหนีห่าวแล้วก็เหมือนกับหันไปหัวเราะกับแฟนของเขานะนี่หน่อยซึ่งการพูดว่าหนีห่าวแล้วหัวเราะ เนี่ยมันมันล้อชัดๆมันไม่ได้เป็นเจตนาดีแต่อย่างใดนะ อ่าเพราะว่าเราต้องเข้าใจเวลาที่เราฟังคำพูดคำหนึ่งเนี่ยถ้าคุณยึดแค่คำพูดตรงๆหนีห่าวเออมันไม่มีอะไรหรอกก็ก็สวัสดีเออแล้วไงใช่ไหมฮะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราดูบริบทหนีห่าวถ้าผมพูดกับคุณเนี่ย หนีห่าว <laughs> หัวเราะอย่างเงี้ยหรือว่าหันไปหนีห่าวเอออย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนแบบเราต้องจงใจล้อนะครับ ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งก็แน่นอนครับเขาไม่พอใจนะ คุณทรายเขาก็มีการตอบสนองที่เท่าที่ผมฟังตอนแรกนะดูแล้วเหมาะสมเขาบอกว่าเออสิ่งที่คุณพูดเนี่ย มัน มันไม่ไม่เหมาะสมนะเออมันดูไม่ให้ความเคารพคนไทย disrespect นะ it is not respectful นะครับก็คือสิ่งที่เขาพูดเออมัน มันไม่ใช่สิ่งที่ควรพูดนะ เขาก็บอกว่า I am Thai not Chinese คือเราเป็นคนไทยเราไม่ใช่คนจีน การที่มาพูดหนีห่าว มันหมายความรวมว่าคุณกำลังบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนจีน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนหัวดำอย่างเงี้ยที่ประเทศอื่นๆ ที่เป็นประเทศฝรั่ง แล้วคุณจะพูดว่าหนีห่าว มันยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการแบบด่าทอหรือล้ออะไรมากขนาดที่คุณมาพูดกับคนเอเชียที่อยู่ในประเทศที่คุณมา เช่น สมมุติคุณมาคุณไปประเทศเวียดนาม แล้วคุณเจอคนเวียดนาม คุณรู้อยู่แล้วว่าคนพวกนั้นคือคนเวียดนามซะส่วนใหญ่ มันมีคนจีนปนอยู่ไหม คงมีแหละ แต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ของประเทศ แล้วคุณไปหาคนเวียดนามคุณพูดว่าหนีห่าว มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ หรือคุณมาประเทศไทย คือคนหัวดำในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ใช่คนจีนครับ มันเป็นคนไทย ถูกไหม ดังนั้นในบริบทนี้เนี่ย ถ้าพูดคำว่าหนีห่าวนะ คือสองเด้งเลยนะ เด้งแรกคือคุณพูดแล้วก็หันไปหัวเราะกับคนข้างๆ อันเนี้ยจงใจล้อชัดๆ อันที่สอง การพูดหนีห่าวในประเทศไทยที่คนก็รู้อยู่แล้วว่าคุณมาประเทศคนไทยไม่ใช่มาประเทศคนจีน การพูดแบบเนี้ยเหมารวมว่าสิ่งที่คุณเห็นนี่คือคนจีน อันเนี้ยโอ้ยิ่งยิ่งไม่ถูกต้องเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วพอเขาบอกแบบนั้นไปเนี่ยนะฮะ คือมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นความผิดอันที่สามของคนต่างชาติ คืออะไรรู้ไหมฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่อุทยาน มาเตือนคุณว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง ปกติคนทั่วๆไปเขาควรจะเขาควรจะทำยังไง เขาควรจะ Oh I'm sorry I didn't know that ขอโทษ ถูกไหม ควรจะขอโทษ ไม่ใช่ว่า เออ ไม่ได้มีอะไร ฉันไม่ได้ผิดอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ถูกต้องนะฮะ หรืออย่างคุณทรายเขาก็บอกว่า ผมจำประโยคที่ที่แบบเป๊ะๆไม่ได้นะ เขาบอกว่าคุณเหยียดชาติ เหยียดเชื้อชาติ you being racist แล้วฝรั่งก็เถียง I'm not racist don't call me racist คือภาษาประมาณนี้แล้วกันนะ เขาไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะครับ จริงๆไม่เป็นไร ไม่ได้เหยียดเชื้อชาติไม่เป็นไร ถ้าผมเป็นฝรั่งคนนั้นนะผมจะพูดว่า I'm sorry คือขอโทษ แค่นั้นเลย คนไทยจบครับ ขอโทษตรงๆ แล้วไม่ต้องไปเถียงอะไรต่อ เพราะว่าคุณกำลังเถียงกับเจ้าของประเทศ ไม่ใช่เจ้าของประเทศธรรมดา เป็นพนักงานนะครับ ถูกไหม คุณลองไปเถียงอย่างเงี้ยที่อเมริกาสิครับ คุณโดนแน่ๆนะ ตอนนี้ที่ผมเห็นคลิปไวรัลต่างๆ แล้วก็มีคนมามองบอกว่าเออคุณทรายทำเกินไปหรือเปล่าที่เขาไปไล่อะไรเงี้ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่านั่นคือสิ่งที่คุณจะเจอถ้าคุณไปทำแบบนี้ที่ประเทศอื่นครับ เหมือนประเทศอื่นๆเป๊ะเลย ต้องบอกว่าคุณทรายเนี่ยมาตรฐานเดียวกับประเทศอื่นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มาที่อเมริกานะครับ แล้วคุณไปพูดกับคนหนึ่งว่าไอ้นิโกร เออ คุณโดนแน่นะครับ โดนแน่ๆเลยนะฮะ ยังไงก็โดนนะครับ อ๋อ ถ้าใครที่ไม่รู้จักว่านิโกรนี่คืออะไรนะฮะ ผมจะเล่าว่าทำไมมันถึงเป็นคำหยาบให้พวกคุณรู้ไว้ แล้วคุณอย่าไปใช้ กับคนต่างประเทศเลยทีเดียว ห้ามใช้นะครับงั้นผมอธิบายคุณนะครับ อย่างหนึ่ง นิโกรเนี่ยจริงๆแปลว่าดำนะครับ มันใช้ในยุคสมัยก่อนที่มีการค้าทาสนะครับ ก็จะมีการนำทาสจากแอฟริกา ซึ่งเป็นคนดำเนี่ยแหละ ไปที่อเมริกามีการค้าทาส แล้วทาสเหล่านี้แทนที่เขาจะเรียกว่าคนแอฟริกาหรืออะไรพวกนี้ เขาก็จะเรียกว่าไอ้นิโกรเรียกนิโกร เหมือนบอกว่าพวกทาสเนี่ยคือนิโกร นิโกรคือทาส คนผิวดำคือทาส ดังนั้นคำว่านิโกรมันยังผูกกับคำว่าทาส ถ้าเราไปเรียก ใครที่ผิวดำว่านิโกร เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับคุณกำลังไปด่าเขาว่าเขาเป็นไอ้ทาสนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เขาโกรธโมโหมากๆเลยนะฮะ เป็นคำที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งนะครับ จะมีการพูดคำว่านิโกรได้เพียงแค่กรณีเดียวเท่านั้นในอเมริกานะครับ คือในวิชาประวัติศาสตร์ แค่นั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาเรียนประวัติศาสตร์เขาใช้คำคำนี้กัน อธิบายเหตุการณ์ในอดีต แค่นั้นคุณห้ามไปพูดกับใคร ไม่ต้องไปเรียกคนดำว่า นิโกร คุณโดนต่อยแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็คุณก็อาจจะโดนอะไรสักอย่าง ยิ่งถ้าเกิดคุณไปพูดคำคำนี้ แล้วสมมุตินะ มีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่มาเตือนคุณว่าสิ่งที่คุณพูดคำว่านิโกรมันไม่เหมาะสม แล้วคุณเป็นไง คุณไปเถียงเขาอ่ะ เออ คุณไปเถียงเขา บอกว่า I'm not racist I'm not saying that you're a slave คือ คุณไปเถียงตำรวจว่า เฮ้ย ผมไม่ได้เป็นคนเหยียดเชื้อชาตินะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นทาสนะ แทนที่คุณจะขอโทษตำรวจนะ ผมว่าตำรวจเชิญคุณออกจากบริเวณนั้นแน่ๆนะครับ ก็คงจะโดนเหมือนกรณีคุณ ที่ที่ คุณทรายทำกับคนต่างชาตินะครับนั้นอันเนี้ยผมถึงบอกคุณไว้ก่อนนะครับ เวลาที่คุณใช้คำที่ไม่ถูกบริบทมาในประเทศที่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะ แต่นี่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่านิโกร ผมจะ บางคนอาจจะแบบไปดูหนังแล้วก็ อาจจะเคยเห็นประโยคบางอย่างที่คนดำเขาชอบใช้กัน เช่น Hi nigger เอ๊ะ nigger มันคืออะไร nigger ก็คือมาจากคำว่า negro นี่แหละ แต่ว่าเขาจะไม่เรียก negro เขาเรียก nigger คือมันพูดเหมือนกับว่า เฮ้ยเพื่อนว่าไงวะอะไรเงี้ย แต่จะใช้เฉพาะในกลุ่มเพื่อนสนิทเท่านั้น คุณห้ามไปใช้คำนี้กับเขาเด็ดขาด เพราะว่าบางคนอาจจะเขียนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะเจ๋งว่ะ เราอยากจะเป็น เป็นชาวประเทศเขาเราอยากจะใช้สแลงประเทศเขานะครับ เราก็เลยพูดว่า แล้วเห็นไอ้มืดมันพูดกัน เฮ้ย nigger เราก็ไปให้ไปหามัน เฮ้ย nigger ขอจับมือคุณโดนต่อยแน่นะครับ ดังนั้นคำคำนี้เป็นคำที่ใช้ได้แต่ใช้ในเฉพาะกลุ่มเพื่อนสนิทเท่านั้น คุณอย่าริอาจไปใช้มันเด็ดขาด คุณอาจจะไปได้ยินในหนังเขาพูดกันนะ แต่คุณอย่าไปพูดคำนี้นะครับ นี่ผมเตือนคุณแล้วนะ เพราะมิฉะนั้นคุณอาจจะกลายเป็นดราม่าแบบนี้ในต่างประเทศ ถ้ามีการถ่ายคลิปตัวคุณออกมานะครับ กลับมาที่กรณีของคุณทรายสกอตใหม่นะครับ คือหลังจากที่ชาวต่างชาติเนี่ยมีสามข้อที่ครบนะครับ พูดคำว่าหนีห่าวแต่หันไปหัวเราะกับคนข้างๆนะฮะ คุณทรายเตือนแล้วก็ไม่ได้ขอโทษ การพูดคำว่าหนีห่าวพูดกับคนที่อยู่ในประเทศไทย ที่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนไทยคือจงใจที่จะทำให้มันไม่ถูกต้องนะครับ คุณทรายเขาก็เลยบอกไว้ว่าเออถ้าทำอีกเนี่ย try that again and you get deported คือลองอีกทีสิจะไล่คุณออกไปเลยนะครับ ฝรั่งนั้นก็ยังตอบ really คือแบบท้าท้าทาย เอาเหรอ จริงเหรอ แล้วมันก็ไม่สนนะครับ คือพฤติกรรมของฝรั่งคนเนี้ยต้องบอกอย่างนี้เลยครับ มันไม่ถูกตั้งแต่แรกจนถึงตอนสุดท้ายอ่ะนะฮะ แต่นี่ผมก็มองว่าคุณทรายแกก็อาจจะโดนมาเยอะอะเจอมาเยอะเลยหัวเสียปล่อยว่าเออเนี่ยถ้ากดคุณยังทำอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะ deport เลยเราจะส่งกลับประเทศหรือส่งกลับอะไรไปเลยนะครับ แล้วเขาใช้การชี้ try that again you get deported นะครับ คืออันเนี้ยถ้าใช้ในสังคมคนไทยนะครับ การชี้และการพูดอย่างเงี้ย คนไทยบางคนอาจจะมองว่ามันแรงไปนะครับ แต่ถ้าคุณมาอเมริกาครับ คุณโดนแน่ สมมุติว่าคุณไปด่าคนคนหนึ่งว่าไอ้นิโกร อ่ะผมพูดงี้เลยนิโกรนะครับ หรือใช้ เอฟ ยู หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วตำรวจเขามาเตือนคุณ แล้วคุณทำลอยหน้าลอยตา ตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้อีกนะ ถ้าคุณทำอย่างนี้นะ จะจะไล่ออกไปเลยนะ แล้วคุณจริงเหรอ อย่างเงี้ย really คุณว่าตำรวจจะทำไง คุณโดนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ไม่ต้องรอให้เกิดอะไรขึ้นหรอกครับ ตำรวจเขาพาคุณออกไปข้างนอกเลยนะ อ่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครเคยมาอเมริกาเนี่ย คุณจะรู้ว่าอย่าล้อเล่นกับเจ้าหน้าที่นะ ที่ประเทศไทยเนี่ย เจ้าหน้าที่หลายครั้งนะครับ ยังไม่ได้ขนาดอเมริกา และจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งของไทยและอเมริกา คืออะไรรู้ไหม อเมริกาเนี่ย เวลาที่เกิดมีโจรมันทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย นิดนึงอเมริกามันไม่เอาแล้ว มันใช้แรงเลย ยิงเลย หรือไม่ก็ใช้ตัวช็อตไฟฟ้าช็อตเลย ไม่ต้องเจรจาอะไรมาก มันทำเลย นะครับ ซึ่งก็จะดูเด็ดขาด บางทีเด็ดขาดเกินไปจนกระทั่งเกิดเรื่องเหมือนกรณีจอร์จฟลอยด์ซึ่งเสียชีวิตไป ถูกไหมฮะ หลังจากถูกเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ย เอาเข่ากดหลังไว้จนกระทั่งเขาหายใจไม่ออก แต่กรณีของคนไทยต่างกันครับ เราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ ของรัฐหรือตำรวจเนี่ยนะครับ หลายครั้งเนี่ยเจรจาแล้วเจรจาอีกเจรจานานเป็นหลายนาทีเป็นชั่วโมงเนี่ย เออ หรือบางกรณีเห็นชาวต่างชาติบางคนที่อยู่ตรงกลางที่เขาเกิดคลั่งขึ้นมาจะโยนโน่นโยนนี่เจ้าหน้าที่ก็ไปคุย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 นะครับ บางทีคุยจนกระทั่งมันไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่ก็ควบคุมสถานการณ์ได้ในที่สุด คือเหมือนเป็นคนที่ละมุนละม่อมกว่า ดังนั้นเนี่ย จากพฤติการแบบนี้มันเลยทำให้ คนไทยที่ชินกับพฤติการแบบนี้จะไม่ชินกับวิธีปฏิบัติของคุณทรายสกอต อ่านะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนมันแล้วแต่ประเทศนะ ถ้าเราทำแบบนี้ในประเทศที่ไม่เหมาะสมของประเทศนั้น มันก็อาจจะเป็นที่ครหาได้นะครับ ของคุณทรายแกก็อาจจะเอออาจจะเกินไปหน่อยในกรณีนี้นะ แต่ผมก็คงเข้าใจในเรื่องของบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ และ พอมาถึงตรงชายหาดก็เห็นคุณทรายแกก็เข้าไป เรียกเลยเอาเรือมาจอดที่หาดแล้วก็เข้าไปคุยกับคนคนนี้เลยบอกว่าเมื่อกี้คุณพูดคำว่าหนีห่าวใช่ไหมอ่าแล้วฉันเห็นนะฉันได้ยินนะฝรั่งก็เถียงบอกว่าไม่ได้พูดอะไรเงี้ยอ้าวใช่ไหมฮะอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เมื่อแกคงเริ่มกลัวแล้วแหละเริ่มกลัวก็เลยบอกว่าไม่ได้พูดอะไรเงี้ยแต่จริงก็พูดไปแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจริงๆถ้าผมว่านะถ้าเกิดคุณทรายคุมอารมณ์ได้นิดหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าเอออยู่ตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่า เอ่อถ้าคุณทำแบบนี้กับคนไทยมันไม่เหมาะสมนะ หยุดแค่ตรงนั้นจบเลยแล้วก็บอกโอเค คือใช้โอกาสนี้ในการสอนฝรั่งไปเลยว่า ประเทศไทยเนี่ยเราไม่ใช้คำว่าหนีห่าว คุณมาประเทศไทยขอให้คุณพูดคำว่าสวัสดีแค่นั้นเลยนะครับ อ่าแค่นั้นเลย ก็บอกว่า I am Thai not Chinese เราเป็นคนไทยเราไม่ใช่คนจีน What you just said was not a polite greeting. คือสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ไม่ใช่วิธีการทักทายที่สุภาพกับคนไทยคำว่าหนีห่าวนะครับ What we actually say to greet each other in Thai is สวัสดี So please do so and be respectful to Thai people next time. คือแค่นี้จบนะครับ ฝรั่งมันก็กลัวหัวหดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันยังท้า มันยังลอยหน้าลอยตา Yeah, I didn't do it. I'm not becoming I'm not being racist. You're like อะไรเงี้ย you're becoming unreasonable คือถ้ามันเถียงกลับแบบนี้ เอออันนี้ผมโอเคละ คุณคงจะแบบยอมไม่ได้ละแบบนี้ถ้าเป็นฝรั่งเขาจับคุณออกไปแล้วแหละนะครับ คือก็เข้าใจ ทีนี้ถามว่าตัวผมเนี่ยเคยโดนปัญหาเหยียดเชื้อชาติแบบนั้นไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่เคยโดนที่แบบตรงๆชัดเจนต่อหน้าอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมอาจจะอยู่ในบริเวณที่มันไม่ได้มีคนแบบนั้นอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็เราเลือกที่จะไปบริเวณที่มันไม่มีปัญหานะครับ แต่แน่นอนครับบางทีเราก็อาจจะรับรู้ได้ว่าคนคนหนึ่งเขามองเราว่าแบบอืมไอ้นี่คนเอเชีย มันไม่เก่งหรอกอะไรเงี้ยนะฮะมันมันไม่ได้เรื่องหรอกนะครับ คืออาจจะมีกรณีแบบนั้นบ้าง หรือบางทีคนไข้เข้ามาหาเขาอาจจะมองนี่นี่หมอเด็กอันนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะฮะหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะหมอคนนี้เป็นคนไม่ใช่คนประเทศเขานะครับเขาไม่ค่อยเชื่อใจหรอกเขาก็จะมีความหยิ่งๆอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูดเหยียดออกมาโดยตรง เขาก็มีพฤติกรรมของเขาที่แสดงออกมาเป็นอวัจนภาษานะฮะ และแบบนั้นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมที่ทำนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรครับ พิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยการกระทำว่าเราเนี่ยมีความรู้และเราก็เก่งพอสมควร และเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะละลายพฤติกรรม แล้วก็เปลี่ยนให้เขาสามารถที่จะเข้าใจเราได้ แล้วก็ยอมรับในที่สุดนะครับ นี่คือกรณีที่ผมเจอมานะ ส่วนคนที่เจอแบบด่าตรงๆเลยมาถึงอย่างเช่นคุณมาอเมริกาแล้วเจอคำว่าหนีห่าวอย่างเงี้ย เออ ซึ่งการพูดว่าหนีห่าวที่อเมริกามันก็จะหมายความว่าคุณเป็นคนจีน ซึ่งก็ต้องบอกว่าฝรั่งเนี่ยหลายครั้งนะครับเขาแยกไม่ออกแล้ว มีคนไทย คนไต้หวันบางที เอ่อ ยังถามเลยคนไทย โอ้ Taiwan you from are you Taiwan อย่างเงี้ยคือ Thailand ไม่ใช่ไต้หวัน ใช่ไหมฮะ ก็มีแบบนี้ได้นะครับ ฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้ในบางกรณีที่เขาไม่สามารถแยกคนเอเชียออกจากกันได้ เขาก็จะคิดไว้ก่อนว่าคุณคือคนจีนนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยคุณดูก่อนว่าในบริบทนั้นคุณปลอดภัยแค่ไหนนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน คุณอย่าไปประจันหน้ากับมันนะฮะเด็ดขาด เพราะนี่คือประเทศของเขาถ้าคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะอย่าประจันหน้ากับเขาเด็ดขาดนะครับ แล้วบางทีเนี่ย เราต้องมีวิธีในการ de-escalate ทำให้สถานการณ์มันสงบลง ถ้าคุณแบบไม่รู้จะตอบอะไรก็ยิ้มเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ หรือบางทีเราก็บอกว่า เอ่อ ดีแล้ว โอ้ เขาเขาพูดว่าหนีห่าวเราก็อาจจะตอบเขาไป ง่ายๆ แล้วแต่แล้วแต่คนนะว่าจะตอบว่าอะไร สมมุตินะ สมมุติว่าผมเจอคำว่าหนีห่าวที่อเมริกาเนี่ยผมก็คงจะ ตอบเขาไปว่า Oh, that's great, you even got the pronunciation correct. อ่าเฮ้ย เก่งว่ะ You're good. คุณเก่งมากเลย คุณออกเสียงมันได้ถูกต้องเลย ออกถูกต้องเป๊ะเลย นะครับ You're so good. Your accent's perfect. However, I'm not Chinese. I'm Thai. And let me tell you a little bit more about me. Okay? We greet each other in Thai by saying สวัสดี So next time you meet one of us, you say สวัสดี แค่นั้นจบ ถูกไหม แล้วบอกว่า เอ้ย คุณเก่งมากเลย สำเนียงภาษาจีนเนี่ยเป๊ะมาก แต่เราบังเอิญเป็นคนไทย ถ้าเราเจอคนไทยเนี่ย เราจะพูดว่าสวัสดี ต่อไปเนี่ยนะ ถ้าคุณเจอคนไทย คุณก็พูดว่าสวัสดี เออ คุณก็จะได้เจ๋งขึ้นมานะครับ หรืออย่างถ้าย้อนไปกรณีของคุณทรายเนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ย เราอาจจะใช้โอกาสในการที่ อีกฝ่ายหนึ่งถ้าเขาพูดว่าหนีห่าวแล้วหันไปหัวเราะคนข้างๆแล้วบอกว่า you know saying หนีห่าว and you turn to laugh with your friends or your partner doesn't make you look smart. It makes you look disrespectful. คุณรู้ไหม การที่คุณพูดว่าหนีห่าวกับผมเนี่ย แต่คุณหันไปมองอีกคนแล้วก็หัวเราะเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ทำให้คุณ ดูฉลาดเลยนะ แต่มันทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่เคารพคนไทย เออคำพูดแบบนี้ ใช้ได้ถ้าเกิดคุณเป็น เจ้าหน้าที่หรือ authority เออ มันใช้ได้นะครับ แล้วก็ควรจบแค่นั้น อย่างกรณีของคุณทรายสกอตเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณทรายถอยมานิดนึงอ่ะ แล้วก็จบแค่นั้นอ่ะ คลิปเนี้ยมันจะไม่มีอะไร คุณจะทำถูกทุกประการนะ อืม แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ เพราะว่าผมเข้าใจเหมือนกันในบริบทที่คุณทรายจะโดนคนแบบเนี้ยมาเยอะมากจนกระทั่งมันสะสมมากๆ มันโมโหแล้วอะ เออ ถ้าเป็นผมผมก็เอาเหมือนกันแหละ ถ้าเกิดผมโดนอย่างเงี้ยทุกวัน โดนหลายๆคน โดนจะไม่รู้จะว่าไง แล้วก็วันนั้นมันอากาศร้อน หรืออะไรก็ไม่รู้มาประเดประดังเข้ามาทั้งวันนะครับ ผมก็อาจจะทำแบบนั้นไปก็ได้นะครับ อืม แล้วการทำแบบนั้นก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ผิดอะไรนะ มันแค่อาจจะ ฟังดูแล้วก็มองดู ไม่ค่อยเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยที่คนไทยเคยชินกัน แต่สิ่งที่คุณ ทรายสกอตทำ เหมือนกับที่อเมริกาทำเป๊ะในกรณีเดียวกัน ถ้ากรณีแบบนี้เกิดที่อเมริกา คนอเมริกาก็จะทำแบบเดียวกันนั่นแหละครับ นะดังนั้นผมจะไม่ว่าว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบบริบททั้งหมดแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูทั้งประเทศไทยแล้วก็ที่อเมริกาว่ามันมีความแตกต่างกันตรงนี้นี่แหละ นะครับตรงนี้นี่แหละที่สำคัญนะฮะ และไม่ว่ายังไงนะครับก็ เรื่องนี้ ถ้าเราไปฟังอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับทางฝ่ายอุทยานก็จะบอกว่าเออมี คือจริงๆเรื่องมันเริ่มจากเรื่องนี้แหละ แต่พอมันเริ่มแดงขึ้นมาก็เริ่มมีการแตกลายไปคุยเรื่องอื่นกันแล้วว่าเออคุณทรายเนี่ยแกก็เป็นนักอนุรักษ์ทะเลแล้วก็สัตว์น้ำนะฮะปะการังทั้งหมดซึ่งถือว่าดีแกเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการช่วยดูแลทั้งหมดให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวเตือนโน่นเตือนนี่นะครับซึ่งถือว่าดีมากนะครับ แต่อีกแง่มุมหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นคนที่ไปทำให้การท่องเที่ยวมันมีปัญหาหรือเปล่าก็จะวางสมอตรงนี้แล้วมันทำไมยังไงมันทำให้คนเขาทำงานยากลำบากนะครับคือหลายๆอย่าง นะคือผมมองมุมที่เป็นอธิบดีอะไรพวกนี้ก็ ฟังดูก็เออมันก็มีเหตุผลของเขานะครับที่เอ๊ะคุณทรายอาจจะทำอะไรรุนแรงมากเกินไปไหมนะฮะหรือบางกรณีมีการแบบไป ดำน้ำหรือไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าไปไม่ไม่ควรไม่ควรไปทำอะไรอย่างนั้นและไม่ได้ขออนุญาตมีการใช้โน่นใช้นี่อะไรหรือเปล่าตรงนั้นน่ะผมไม่ทราบเรื่องดังนั้นผมจะไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ต่างฝ่ายก็ต่างมี เหตุผลเป็นของตัวเอง นะครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะเข้ากับเหตุผลของฝ่ายคุณทรายหรือของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับคุณทรายก็ตาม สิ่งที่คุณควรจะต้องให้ความสนใจมันมากที่สุดก็คือ คุณควรจะรักประเทศไทย นะครับอะไรที่ทำให้ประเทศไทยมันเจริญอะไรที่ทำให้ ผืนน้ำของเราเนี่ยยังคงอยู่ได้นะครับยังคงมีปะการังที่สวยสวยงามต่อไป ไม่โดนทำลาย คุณควรจะต้องทำสิ่งนั้นให้มันดี นะครับ ถ้าเราดูเนี่ย ปะการังมันตายไปเยอะแยะอันนี้จริงในนี้ผมผมรู้เพราะว่าเจอมากับตัวเองสมัยก่อนที่ผมไปดำน้ำตอนเด็กกับตอนโตขึ้นมานิดนึงไปดำน้ำมันไม่เหมือนกันแล้วอะนะครับอันนี้ก็ชัดๆถ้าใครดำน้ำอยู่ตอนนี้ก็คงจะรู้ดีกว่าผมอีกนะครับแน่นอนว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นมา ถูกไหม ดังนั้นน่ะคุณควรจะต้องมาทำยังไงก็ได้อะใช้กรณีนี้ ที่มันดังมาเป็นไวรัลเนี่ย ใช้กรณีนี้ในการกลับมาทบทวนวิธีในการดูแล ธรรมชาติของประเทศไทยทำยังไงให้มันดีได้ทำยังไงให้มันพัฒนากว่าเดิม แล้วก็ทำยังไงให้คน ที่เขามาท่องเที่ยวไม่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวมันเสียไปตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่คุณควรจะมาให้ความสนใจ ไม่ใช่ให้ความสนใจว่าเอ้ยที่คุณทรายเขาทำนี่มันถูกมันผิดมันมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือคุณจะเป็น บริษัทอะไรหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องหากินกับประเทศไทยดังนั้นถ้าเกิดประเทศมันไม่ดี ผืนน้ำมันเสียคุณก็หากินไม่ได้นั่นแหละครับ หรือคุณจะเป็นคนคิดแบบสั้นๆคิดตื้นๆที่บอกว่าเฮ้ย มันก็เอาตัวรอดแค่ตอนนี้เดี๋ยวฉันตายไปก็ส่งไปให้คนอื่นแล้วไม่เป็นไรทะเลมันจะเสียช่วงนี้มันก็เรื่องของฉันสิอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าคุณคิดแบบนี้ผมบอกว่าอืมเป็นคนที่ไม่ควรอยู่ในประเทศไทยเลยนะ เออมันไม่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องนี้มันคงมีเบื้องหลังอะไรอีกหลายๆอย่างที่พวกเราเนี่ยไม่ทราบนะครับแล้วการที่เราไม่ทราบเนี่ยเราอย่าคิดไปเอง นะครับสำหรับผมการคิดไปเองการไปคอมเมนต์อะไรที่เรายังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดได้เราจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์พอควรแล้วกันนะครับการไปบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้แน่ๆเลยคุณทรายไม่ดีแน่ๆเลยหรือว่าจะบอกว่าอีกฝั่งนายทุนมีปัญหาแน่ๆเลยเขาขี้โกงแน่ๆเลยหรือไปเหยียบผลธุรกิจอะไรของใครขัดธุรกิจของใครแน่ๆเลย คำว่าแน่ๆเลยเนี่ยอย่าจะเป็นแบบนั้นละกันเพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่รู้เรื่องทั้งหมดนะครับปล่อยให้คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เป็นคนพูดแล้วก็ดูตามหลักฐานที่มันออกมาก็พอแล้วนะครับอย่าเอาใจลงไปเล่นแต่ให้มอง ที่ผลประโยชน์อะไรของประเทศชาติเพียงอย่างเดียวคุณไม่ต้องเถียงกันคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้แต่ผลประเทศชาติผลประโยชน์ของประเทศชาติมันต้องเป็นอันดับหนึ่งที่คุณควรจะต้องคิดถึงนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็พูดไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าหลายๆคนคงจะได้บทเรียนจากกรณีศึกษาในครั้งนี้นะครับแล้วไม่ว่าใครจะคิดเห็นยังไงก็รบกวนขอความกรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ